ครับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับ นี่มา เอาปากรถเกี่ยวไปทำครับ อยู่ อันนี้บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านเจโอครับ
บ้านไซออ อำเภ
อำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้ว
อวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับนี่มันมาดู รถ นะครับ ตาไปดูมาจากไหนนี่รถนี่
ก็นี่ไปทำให้เขาคันนี้ใช่ไหม
ครับมาทำให้อ๋อคัน
คันนี้นี่เจ้าของ
อ๋อ
เลยได้ยังไง
อ๋อ
คันนี้ครับให้มือบา
เห็
มันเพราะว่า
นผลงานเห็นเกี่ยวแล้ว
ยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าเห็นเนี่ยว่าเราเกี่ยวปุ๊บมันเหยียบเข้าเขาน่ะ
อ๋อครับ
ล่อค่าย ปาก
จำไม่ได้
แล้วปากเชื่อมยัง
ก็เชื่อมอยู่ครับแต่มันจะเล่าอีกแล้วช่างผมไม่เห็นสักหน่อยด้วย มันอีกฝั่ง ฝั่งนี้ มันหักผม
เดี๋ยว ดู
ตามไม่อยู่
นี่ครับคันนี้
เดี๋ยวผลก็ไปดูครับพอวันมาติดตั้งเดี๋ยวผมมาเชื่อม
เดี๋ยว
ทำเป็นแผ่น
เนี่ยคันนี้ รถกี่ปีนะครับตา
5 ปี
5 ปีนะครับ
ก็ไม่ค่อยไม่นานเนาะใช่
ก็สวยอยู่รถยังสวยอยู่ครับ
ตาขับเองครับไปเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ต้องรีบ
สวยอยู่ครับนี่ สวยอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวปากอันนี้ไปทำนะครับ นี่ครับ กี่ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย โอ้รถ5 ปี แต่พัน กว่าชั่วโมงเองครับ แสดงว่าเกี่ยวปีหนึ่งนี่ ปีละ200กว่าชั่วโมง200 ชั่วโมงเนี่ยปีละ200 5 ปี ใช้งานน้อยมากเลยครับเนี่ย ว่ารถสภาพยังสวยดีอยู่ ยังสวย 2,000 ชั่วโมงโอ้ ดีดีดี ใช้งานได้ น้อยมากเลยครับ ถือว่ารถยังใหม่นะครับ อันนี้ก็เดิม ก็เดี๋ยว เสร็จ นะ ถอดเสร็จแล้วครับยกขึ้นรถเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ถอดไปแค่นี้ครับคอกับปากนะครับ คันนี้ เอาไปแค่นี้ครับมา ถ้าเป็น70จะเอาไปแค่นี้นะครับ เอาไปเฉพาะปากกับ คอเอาไปทำ
พวกคนน็อต ที่ขาย ใบนี่อยู่นั่น เห็นเก็บไว้เลย
เอาไปด้วยครับ
เนี่ยเก็บไว้นี่หลังไว้นี่อย่างนี้
ครับครับ
ผมไปถึงอุ่นเป็นรู้จะตรงไหนหาย
อ๋อไม่หายแล้วครับ
มันไม่หายเลย
ครับ
มันจะไปดูจะ
มีเยอะอยู่ครับ
หายใครนะ
นี่ครับ2 นิ้วสอดนะครับ ส่ง2 นิ้วสอด ยกขึ้นรถเสร็จแล้วครับโอ้ ตอนยกขึ้นรถไม่มีคนถ่ายให้ครับ นี่ครับ คันนี้รถช่างคมกิจนะครับเนี่ย ครับก็เดี๋ยวเสร็จก็กลับบ้านแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ